แดดฮ้อนเด้อมื้อนี้แดด นี่แดดแดด แดดแดด ไล่นกสิ เอา ไอ้ทีลูกไก่ละจิกเชียว ทีนกมึงไม่จิก เออ อี นี่นี่ ไล่นกไป สู้กิน กิน สู้กิน มาเด้อ มาเด้อ อี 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 ไอ้หล่อ แกไล่นกหน่อยสิ ไอ้หล่อ จะแม่นเนาะสู ไล่นกกับไก่ก็สิไปอีก เออ นั่นแหละ เออ ถูก ทำถูก ทำถูกลูก ทำถูก ไล่มันสิ มันมาแย่งส่วนต่างของเรา เออ อย่าให้มันมาแย่งเรา อันนั้น อันนั้นมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว โอ้ย ร้อนจังเลย เออ นั่นน่ะ ไล่มันไป ไล่มันไป จิกหัวมัน จิกหัวมัน เออ อ่ะ ดีมาก ดีมากเด็กน้อยพวกนี้ ดีมาก นี่ ถูกใจเจ้มากเลย ถูกใจเจ้มากเลย เออ ต้องไล่มันไปอย่างนั้นแหละ มันมาอีกแล้ว เด็กๆ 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 นกมัน ไล่นกดิ เออ อุ๊ย อีร้ายนี่ ถืกใจกูแท้ๆ <laughs> มันคือสวดลวดแต่สูนกก็ได้ เอามันตีกันให้ยัง จิกนกสิ จิกนกน่ะ นกก็สวดลวดเพราะนกคั่นนี่ ไล่นกไก่ก็สิไป เด็กๆ นกมา เด็กๆ จิกนกมันเลย เด็กๆ เออ ถูกต้อง ไล่มันสิ ข้างหลัง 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 มันจะจิกหัวอยู่แล้วนั่นน่ะ โอ้ย ฮ้อนเด้ อีแม่อีพ่อเอ้ย อีพ่ออีแม่ เอิ้นหาพ่อหาแม่ละบัดนี้ โอ้ย เอ้า เออ จั่งซั้นล่ะลูกหล่าเอ้ย ไล่มันไปตั๊ว มันจะมาแย่งเฮากินเฮ็ดหยัง นั่นน่ะ อีกตัวหนึ่งน่ะ เห็นไหม มันมาข้างหลังแล้วลูก เออ นั่นแหละ นี่ เชียร์ยังกับเชียร์มวยเลยกู เราต้องรักษาสิทธิ์เราสิ เออ ไล่มันเลยลูก ไล่มันเลย อุ้ย โทษ โอ้ย ร้อนจังเลย มากินตรงนี้สิ นี่ มากินนี่มา โยนไม่ถึงว่ะ โยนไม่ถึง ขาว จัดการนก นั่นน่ะ นกอยู่ข้างหลังอ่ะ เห็นไหม มันมาแล้ว <laughs> ไอ้ซุกซุกก็สวดลวดข้างนกโม นกนี่ก็ได้ หน้ามึนมาก เฮ้ย นกอยู่ข้างหลัง นกอยู่ข้างหลัง แก นกข้างหลังแก แกยังไม่ขันเลยนะวันนี้ ขันยัง ขันยัง โอ้ย ร้อนขา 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 โอ้ย เก่งมากลูกเอ้ย เก่งมาก เก่งมาก หมดถ้วยแล้วอะ เก่งจริงๆ เลยลูก มันมาข้างหลังอีกแล้วตัวหนึ่งแล้วนะนั่นน่ะ เฮ้ย ปกป้องอาณาเขตเรา มันมาอีกแล้ว โอ้ ไอ้ทีนกเสือกไม่จิกนะเราอะ ฮะ เนี่ย เอา อีผีนี่ไหม ขาวไล่นกขาว มันมาแล้ว โอ้ยเหมือนซอมบี้เลยเวลามันเดินมานี่อีนกพวกนี้ เอาตีกันเองค่ะนี่โอ้ถูกต้องมันต้องไล่นกสิ ขันยังวันนี้ยังไม่ขันเลยนะเธอ ไอ้หล่อ ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวเลย วันนี้แกยังไม่ขันเลยนะ โอกโอกก่อนเร็ว นก กำลังจะเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วพวกนั้น ตามเพื่อนไปแล้ว ไปแล้วสะบัดตูดไปแล้ว แหม มึงนะ มึงนะหมดแล้วก็ไป มึงยังไม่ขันเลยนะวันนี้ เร็วหล่อขันเร็ว แก แกนกมันจะ จิกก้นแกแล้วนั่นน่ะ ไล่มันสิ ไปแล้ว หมดแล้วก็ไป หมดแล้วก็ไป กินน้ำ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาดิดาหน้ามาสิ ไม่สนใจ ไม่สนใจฉันเลย ยุงว่ะ ยุงกัด วันนี้ไอ้หล่อแกไม่ขันให้ฉันเลยนะหล่อนะ ไปแล้วใช่ไหมแกไม่ขันนะ นอน โอ้ย กล้วยคนอื่นเขาค่ะ ถ้าเป็นของดิฉันนะ ที่ฉันแต่งแล้วนั่นน่ะ ไม่ให้มันเป็นกอใหญ่อย่างนี้หรอก ที่คนอื่นเขาค่ะ ดิฉันจะตัดต้นเล็กออกให้หมดเลย นี่ที่คนอื่น ที่เศรษฐีนี่ข้างหลังบ้าน อันนี้ข้างหลังบ้าน หลังบ้านจ้า ที่เศรษฐีเขา ที่เป็นที่รกร้าง แล้วทีนี้เขาก็มาปลูกกล้วย ปลูกต้นมะม่วง แล้วมีคนตัดย่งตัดหญ้า ทุกข์ของเศรษฐีเขา ที่ปลูกทิ้งๆ อย่างนั้นแหละ เขาไม่ได้ใส่ใจหรอก มันบ่แม่นกล้วยข้อย โอ้ย ข้อยฮ้อน ข้อยไปกันเด้อ ข้อยลาละเด้อค่ะ